สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวอีกแล้วนะคะ ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ วันนี้จะมารีวิวรถตัว Everest นะคะ สีขาวนะคะ ตัวนี้ราคา หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อนะคะ ตัวนี้แต่งชุดแต่งเต็มเลยนะคะ พร้อมแม็กฟูเอลนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่าแต่งอะไรให้บ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้านะคะ ด้านหน้าตรงนี้นะคะ เปลี่ยนเป็นกระจังหน้านะคะ กระจังหน้า Raptor นะคะ Ford สีดำนะคะ ตัวใหญ่เลยซึ่งตัวด้านหน้าตัวนี้ก็คือจะมีแบบมีไฟนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแบบว่าวิบวับนิดนึงนะคะ แล้วก็มีไฟนะคะ ตรงด้านหน้าสามจุดนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็กันชนล่างนะคะ กันชนด้านล่างตัวนี้เรา wrap สติกเกอร์นะคะ ให้ลูกค้านะคะ ปกติตัวนี้กันชนก็จะเป็นสีออกคล้ายๆโครเมียมนะคะ แต่ว่าตัวนี้เรา wrap สติกเกอร์ให้นะคะ แล้วก็ไฟหน้านะคะ ตัวนี้ไฟหน้าตัวใหม่ก็คือจะเป็น Bi แอล อี ดี นะคะ ตัวโคมเนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็มีไฟ daylight นะคะ วิ่งกลางวัน daytime นะคะ ตัวนี้ก็คือ แล้วก็มีครอบไฟหน้าให้ด้วยนะคะ ตรงส่วนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะด้านข้างว่ามีแต่งอะไรให้บ้างนะคะ ด้านข้างตัวนี้นะคะ ติดคิ้วประมาณสามนิ้วนะคะ แบบเรียบนะคะ แล้วก็ที่หล่อสุดๆเลย ตัวนี้ก็คือจะเป็นแม็กนะคะ ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะคะ สองหกห้า หกสิบ นะคะ ตัวนี้เป็นแม็กฟูเอลนะคะ อย่างหล่อเท่เลย ตรงนี้ก็คือขับสไตล์ลูกค้าก็ลุยๆนิดนึงนะคะ ตรงส่วนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูรอบๆกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะด้านข้างนะคะ แก้มข้างนะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็มือจับเป็นสีดำนะคะ เนี่ยลูกค้าใช้สีดำด้านหมดเลยนะคะ แล้วก็ครอบมือจับกับรองเบ้ามือจับก็จะเป็นสีดำด้านเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็คือช่วยได้นะคะในเรื่องอรอยกันรอยกุญแจหรือว่าเป็นแบบเล็บเล็บยาวหน่อยเนี้ยค่ะ ก็คือช่วยถนอมสีรถนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูภายในกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ภายในรถนะคะตัวนี้นะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะเนี่ยค่ะ เป็น หนังสีดำนะคะ แล้วก็ตัวนี้เราเพิ่มเติมให้ลูกค้าเป็นพรม ห้าดี นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นเดินด้ายสีน้ำเงิน ตัวนี้ภายในลูกค้าเลือกได้นะคะ ให้พรม ห้าดี วี ไอ พี อย่างดีเลย เลือก นะคะ สวย คอนโซลก็จะเป็นหนังนะคะ นี่ค่ะ พร้อมหน้าจอทัชสกรีนนะคะ แปด นิ้ว นะคะ ภายในค่อนข้างจะหรูหรานะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือจะมีเป็นตัวซันรูฟนะคะ ด้านบน นี่พอดีมืดแล้วนะคะ มองไม่เห็น ให้ดูภายในคร่าวๆนะคะ มืด มืดแล้วค่ะ เนี่ยค่ะแล้วก็ตัวรถนะคะเราก็จะเพิ่มเติมให้ลูกค้านะคะตัวกันศาสตร์นะคะแล้วก็ตัวแหลกหลังคานะคะนี่ลูกค้าเผื่อลูกค้าไปต่างจังหวัดนะคะก็จะได้บรรทุกสัมภาระได้ค่อนข้างจะเยอะนะคะตัวนี้ก็คือเราให้เลยนะคะ อ่า ดูรอบๆคันกันค่ะ ตัวนี้นะคะด้านครึ่งหนึ่งเราจะแรปสติกเกอร์ให้ลูกค้านะคะเป็นสีดำด้านนะคะแรปแค่ครึ่งเดียวนะคะเนี่ยค่ะ สีดำด้านตัดกับสีขาวก็ดูสวยงามนะคะกิ๊บเก๋เลยนะคะแรปครึ่งคัน นะคะ เป็นสีดำด้านก็คือเป็นสไตล์คล้ายๆกับ เลนโรเวอร์นะคะ นี่ค่ะแล้วก็ส่วนไฟด้านท้ายนะคะตรงคาดกระโปรงท้ายตรงนี้นะคะคาดฝาท้ายตรงนี้เราทำเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะคือเป็นเวลาลูกค้าถอยหรือว่าเบรกนะคะก็จะขึ้นคำว่า Everest นะคะตรงนี้นะคะมาซูมใกล้ๆเลยค่ะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวลองลองไปถอยให้ลูกค้านะคะ ให้ลูกค้าดูไฟนะคะ ทึบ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  เห็นไหม ครับ ได้ดูไฟแล้วนะคะเนี่ยค่ะด้านหลังก็คือจะเราจะติดตรงคาดฝากระโปรงนะคะเป็นตัวหนังสือ Everest นะคะเป็นดิจิตอลนะคะแล้วก็ ฝาท้ายเดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดูนะคะ ตัวนี้คือหรือจะเตะเปิดก็ได้นะคะได้สองแบบตัวนี้สัมภาระภายในก็จะเห็นได้เลยนะคะว่าจะเยอะนิดนึงตัวนี้สามารถบรรทุกสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะประมาณเก้าร้อยกิโลนะคะตัวนี้คือสัมภาระที่เห็นนี่ก็คือจะเป็นของที่คืนให้กับลูกค้านะคะซึ่งตรงส่วนตรงนี้คือเราจะมีตัวกระจังหน้าที่เปลี่ยนนะคะคืนให้ลูกค้านะคะแล้วก็มีท่อตัวยาวๆนี่คือท่อ ให้ลูกค้าดูได้เลยว่าเราสามารถบรรทุกได้แบบค่อนข้างจะยาวนะคะแล้วก็ ตัวพรม ห้า ดี นะคะเราปูคลุมให้ทุก ทุกทุกทุกเก้าอี้ค่ะแล้วก็มันสามารถรองรับแล้วก็ช่วยเรื่องความสะอาดลูกค้าจะได้ดูดูแลทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วก็สามารถบรรทุกได้ลูกค้าเผื่อลูกค้าเล่นกอล์ฟอะไรเงี้ยค่ะก็สามารถบรรทุกถุงกอล์ฟได้สบายๆเลยนะคะตรงส่วนตรงนี้นะคะนี่คือเป็นท่อเราท่อเราให้ตัว เอช เค เอส นะคะเป็นท่อที่เปลี่ยนให้ลูกค้าคือลูกค้าสามารถใช้งานได้จริงๆนะคะด้านล่างให้เห็นได้เลยและตัวเก่าเราคืนให้ลูกค้านะคะ นี่ค่ะตัวเก่าสาวก็จะคืนให้ลูกค้านะคะเผื่อลูกค้าเบื่อแล้วก็ก็กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะคะตรงส่วนตรงนี้นะคะเนี่ยสามารถบรรทุกได้ยาวไปถึงด้านหน้าเลยค่ะบรรทุกได้เยอะมากนะคะเก้าร้อยกิโลนะคะสามารถบรรทุกได้บรรทุกได้เลย เนี่ยค่ะตัวนี้กุญแจก็สามารถเตะเปิดได้นะคะตรงส่วนตรงนี้นะคะเราเพียงแต่ว่าเราพกกุญแจไว้กับตัวนะคะ เนี่ยค่ะแล้วก็ ด้านหลังก็คือจะมีครอบไฟท้ายให้นะคะแล้วก็กันชนท้ายก็จะเป็นตัวเนี่ยค่ะ แรปสติกเกอร์เหมือนกันนะคะกันชนท้ายนะคะเป็นสีดำเหมือนกัน นะคะก็คือดำตัดกับขาวก็ดูสวยงามดีนะคะตรงส่วนตรงนี้นะคะ นี่ค่ะแล้วก็ ด้านบนก็จะมีครีบปลาฉลามอยู่ด้านบนนะคะ นี่ค่ะ ก็แหลกหลังคาค่ะแหลกหลังคาก็ตรงส่วนตรงนี้ก็คือลูกค้า เที่ยวต่างจังหวัดบรรทุกของกระเป๋าสัมภาระต่างๆนะคะได้หลายอย่างมากนะคะหรือสัมภาระเราบรรทุกด้านในหรือด้านบนก็ได้เผื่อมีสมาชิกไปเยอะๆนะคะก็สามารถเป็นรถครอบครัวได้เลยตรงส่วนตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวดูรอบๆตัวรถกันเลยค่ะ นะคะ เป็นไงกันบ้างคะดูรอบๆตัวรถแล้วถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะสนใจก็ติดต่อสาวมาได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง นะคะหรือแอดไลน์มาตาม ไอ ดี ด้านล่างนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ